เราเป็นคนรักเด็กอยู่แล้ว เราก็อยากมีครอบครัวเรียกว่า dream ของผู้หญิงทุกคนก็คงอยากที่จะมี family เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนด้วยความที่เราคบกันมานานเรารู้นิสัยกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าทุกคนนั่นแหละก็คงอยากจะมีครอบครัวเป็นของตัวเอง
ถ้าเกิดวันนี้อยู่ๆวันดีคืนดีเขามาคุกเข่าขอแต่งงาน
ใช่ มันต้องดูด้วยอ่ะมันคือตอนนี้อาจจะพูดว่า yes ได้แต่คือเหมือนแบบณตอนนั้นคือต้องดูหลายๆอย่างแต่คือยังไงก็เป็นเขานั่นแหละ ใช่ยังไงก็เป็นเขาอยู่แล้ว
คือถ้าเกิดว่าเขาพร้อมตอนนี้คือลิลลี่จะทำไงถ้าบอกเอาพรุ่งนี้พร้อมแล้วที่จะมาขอเราแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็พร้อมเลย
พร้อมเลยก็พร้อมเหมือนกัน
พร้อมเลยก็พร้อมเหมือนกันใช่ใช่ประมาณนั้น
อ่าโอเคนะโอเค
ความรักก็ด
ก็หวานเนาะยังหวานหวาน
ี ก็ว่าเข้าปีที่8 แล้วใช่
เออเป็นไงบ้างปีที่ 8แล้วนะลิลลี่ข้ามปีอะไรนะ
ดี ข้ามมาแล้วรู้สึกว่าแบบตัวเลขทำอะไรเราไม่ได้เออ
เออข้ามมาแล้ว เออ
<laughs> ทำอะไรเราไม่ได้ก็ดีค่ะก็ดีมันก็เรียกว่ามันคือความรักที่เหมือนแบบผู้ใหญ่มากขึ้นคือเราคบกันตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยพอเราผ่านช่วงอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกันเรียกว่ามันคือจุดหนึ่งของชีวิตที่มันต้องไปอีกถึง step หนึ่งละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันบ้างหรือยังจริงๆถามเรื่องอนาคต
คุยค่ะแม่คุยก็คุยกันเรื่อยๆคุยกันตลอดแหละแต่คือตอนนี้คือรีบแบบคือรีบเป็นคนบ้างานพี่ชินก็บ้างานมากๆพี่ชินคือบ้างานมากๆคือเรียกให้เราเหมือนแบบพร้อมทั้งคู่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
บางงานเออใช่เขาก็ คิดว่าไหมคิดไว้ไหมความว่าพร้อมเนี่ยจะมาถึงเมื่อไหร่
อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้แต่ก็ไม่ได้คงไม่ได้ไกลไป มากกว่านี้ค่ะใช่ประมาณนั้นค่ะแม่
เร็วๆนี้
ก็ต้องรอเนาะก็ต้องรอแม่ก็ต้องรอดูเลยตอนนี้ก็
ไม่เร็วๆนี้เออ อัปเดตงานแล้ว
เสน่หาสาลีจะ on แล้ว2 กุมภาค่ะแล้วก็ปีนี้น่าจะได้ดูอีกหลายๆเรื่องก็รอติดตามเนาะใช่ค่ะแม่
ยังจะออกจะออก มีแผนแล้วสำหรับกี่เรื่องเป็นแนวไหนยังไงเล่าได้ไหม
ขออุบไว้ก่อนละกันขออุบไว้ก่อนละกันค่ะใช่
เออ ทำธุรกิจด้วย
ทำธุรกิจด้วยก็
เออเล่านี้ธุรกิจตัวนี้มายังไงเล่าที่ให้พีอาร์เต็มที่เลย
แบร์โซไทยแลนด์นะคะ product แรกก็คือไฟเบอร์ที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยเหมือนแบบขับของเสีย แล้วก็ทำให้แบบขับถ่ายดีขึ้น และที่สำคัญพุงยุบหน้าท้องแบนคือดักจับไขมันได้ดีมากๆ คืออันนี้ลี่ตั้งใจมากๆ คือทำกับครอบครัวไงคะแล้วก็เหมือนแบบอันนี้คือลงมือทำเองหมดทุกขั้นตอนจริงๆ คือเราไม่ได้จ้างอะไรทำเลยอะคือเราก็รู้สึกว่ามันแบบ ถ้าเราลงมือกับทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยมันต้องเห็นผลสิอะไรเพราะเราตั้งใจมากๆอย่างเงี้ยแม่ก็เลยแบบอยากที่จะฝากทุกคนจริงๆค่ะเพราะมันของดีเรา import หมดอุ้ย feedback ดีมาก
feedback
feedback ดีมากหนูไม่คิดว่าคนจะมีปัญหาขับถ่ายเยอะขนาดนี้แล้วตอนนี้พยายามตีตลาดออกไปเมืองนอกค่ะตีตลาดเพื่อนบ้านใช่ใช่คือ feedback
แสดงว่ากระแสตอบรับดีมากขนาดที่ส่งออกนอก
ใช่ คือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทุกคนมีปัญหาขับถ่ายและทุกคนอยากที่จะเหมือนแบบลดไขมันรอบเอว แล้วของเราตอบโจทย์มากเพราะของเราของนำเข้าจากเมืองนอก แล้วของเรามีเหมือนแบบส่วนผสมที่แบบส่วนชูโรงด้วยค่ะ ใช่
ช่องทางการจำหน่ายยังไงลิลลี่
ก็ตอนนี้ออนไลน์ก่อน ออนไลน์ก่อนก็คือมี IG นะคะ Facebook b e r s o Thailand แล้วก็ Line @b e r s o Thailand ชื่อเดียวกันหมดเลย
เออก็ไม่
ใช่ ยังไงก็ฝากของลี่ด้วยนะคะแบรนด์โซไทยแลนด์ product แรกเป็นไฟเบอร์นะคะ แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามทาง Line IG Facebook ได้เลยค่ะ